รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเบสณัฐพงศ์กับรายการดีดีมีพลังงานกันเช่นเคยนะครับรายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับการอนุรักษ์พลังงานรูปแบบต่างๆควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวครับ และด้านหลังของผมตอนนี้ก็คือพระปรางสามยอดครับเป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมขนมร้านดัง ร้านอร่อยของเมืองลพบุรีกันด้วย เรียกว่าใครมาที่นี่นะครับห้ามพลาดร้านนี้โดยเด็ดขาดครับแต่ว่าก่อนที่จะไปชิมขนมกันนะฮะผมขอไปเดินเล่นชมบรรยากาศของพระปรางสามยอดกันก่อนครับ พระปรางสามยอดเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีครับสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพื่อเป็นพุทธสถานในลัทธิวัชรยานประจำเมืองละโวหรือลพบุรี ลักษณะเป็นปราสาทเขมรในศิลปะบายนก่อด้วยศิลาแลงขึ้นเป็น3ยอดสูงประมาณ15 เมตรครับ เมื่อก่อทับขึ้นไปแล้วโบกด้วยปูนขาวพร้อมด้วยพิมพ์เป็นลวดลายอย่างงดงามทั้ง3องค์ภายในเดินติดต่อกันได้ตลอด นับว่าเป็นศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นได้อย่างปราณีตและงดงามมากเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าร้านขนมชื่อดังแห่งเมืองลพบุรีกันแล้วนะครับนั่นก็คือกลิ่นหวานบ้านขนมไทยแห่งนี้นี่เอง โอ้โหว่าแต่จะมีขนมอะไรอร่อยอร่อยน่าสนใจบ้างอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับไปข้างในกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะครับตัวจริงเสียงจริงเลยพี่กันนั่นเองนะครับแห่งร้านกลิ่นหวานบ้านขนมไทยนะครับวันนี้ขายอะไรบ้างครับพี่กัน
วันนี้ก็มีขนมชั้นวุ้นเปียกปูนตะโก้ขนมต้ม
โอ้โห
ฟักทองมันนะครับแล้วก็มีกล้วยมีถั่วแปบครับผม
น่ากินทั้งนั้นเลยอะฮะ
ครับผมครับ
ถ้าพูดถึงร้านของเราครับพี่กันอะไรเรียกว่าขึ้นชื่อสุดเลย
ถ้าขึ้นชื่อสุดก็ตอนนี้ก็เป็นขนมต้มกับถั่วแปบนะครับผมขนมต้ม
อันนี้คือลูกค้าแบบเรียกร้อง
ลูกค้าเรียกร้องครับเรียกร้องตลอดเวลาหมดก่อนเพื่อนต้องทำเสริมอยู่ตลอดเวลา
หมดก่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ยแล้วร้านเราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ที่ร้านนี้เปิดเวลา 7:30 ครับ 7:30 ฮะปิดก็ ตั้งเวลาปิดไว้ที่4 โมงเย็นแต่ธรรมดาก็จะหมดก่อนครับผมช่วงบ่ายๆก็หมดแล้ว
อืม พี่กันครับคิดว่าร้านของเราเนี่ยมีอะไรเด็ดๆมัดใจลูกค้าได้บ้างครับ
ครับ คือเราใส่ใจในคุณภาพของวัตถุดิบนะครับเราเลือกสรรแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผมเพื่อลูกค้าครับ
โอ้โหเห็นแบบนี้อ่ะชักอยากจะรู้สูตรลับซะแล้วสิครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะให้น้องเบสมาช่วยพี่ทำขนมมันสำปะหลังจริงครับเดี๋ยวเชิญน้องเบสด้านในเลยครับ
จริงเปล่า โอ้ดีเลยพี่เลยครับ
เอาละครับน้องเบสครับนี่ครับเราจะมาทำขนมมันสำปะหลัง ถูกต้องโอเค
โอเคอ่ะเราเริ่มต้นยังไงดีครับพี่กัน
ครับผมเดี๋ยวเริ่มต้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรา ตักเอามันนะครับที่ขูดแล้วเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วน
ครับผม หน้าตาดีหน้าตาดี
นะครับหนึ่งส่วนนะฮะหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน ครับผม
แล้วเราก็ใช้แป้งมันนะครับ
เท่าไหร่ครับ
แป้งมันหนึ่งส่วนเหมือนกันนะครับหนึ่งส่วน เราเทเลยนะฮะขออนุญาตเทเลยครับผม
ก็คือ 1ต่อ 1 นั่นเอง
1 ต่อ 1ครับผม
อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้
ใส่เข้าไปปึ๊บ
แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายจะใช้2ส่วน
สองส่วนโอเค
นะครับ ครับผม น้ำตาลทราย2ส่วน แล้วก็ตวงลงไปนะฮะ
อ๋อก็ประมาณนี้หมดพอดี
โอเคประมาณนี้แล้วก็น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าประมาณ2ถ้วยตวงนะครับ
สองถ้วยตวงสองส่วนเหมือนกันโอเค
2 ส่วนนั่นแหละประมาณ 2ส่วนประมาณ 2เท่านะฮะ
อืมก็คือทำมากทำน้อยก็คือวัดเอาเป็นแบบสัดส่วนอย่างนี้ก็ได้ง่ายดี
ใส่เข้าไป เป็นปริมาณครับผมครับ ชั่งกิโลเอาแล้วก็คำนวณเอานะครับ
ครับ พี่การครับถามหน่อยสิครับปกติผมเห็นขนมไทยแทบทุกอย่างเลยมั้งจะต้องใช้เจ้าแบบแป้งมันสำปะหลังอ่ะ
ครับขนมไทยเนี่ยส่วนผสมหลักนะครับที่เป็นแป้งมันสำปะหลังเพราะว่าคุณสมบัติหลักของแป้งมันสำปะหลังคือมันมีความเหนียว
มัน ครับ
ครับผมผสมกับแป้งตัวไหนก็แล้วแต่จะทำให้เกิดความเหนียวครับผม
ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะสำคัญของขนมไทยเนาะ
ครับ ลักษณะสำคัญของคุณสมบัติของแป้งด้วย เพราะว่าแป้งแต่ละอย่างคุณสมบัติไม่เหมือนกัน
อ้าวแล้วงี้พวกอะไรอะแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนี่จะทำให้ขนมแข็ง
อ๋อเหรอครับอืม
ครับผมถ้าใส่ไปนี่จะเพิ่มความแข็ง
นี่ถ้าใส่ผิดนี่จบเลยนะ
จบครับจบ
<laughs> แล้วแป้งข้าวเจ้าอะครับ
โอเคแป้งข้าวเจ้าก็ลักษณะใกล้เคียงกับแป้งข้าวเหนียวแต่คุณสมบัติในการสุกไม่เหมือนกัน แป้งข้าวเหนียวสุกนี่จะลอยถ้าแป้งข้าวเจ้าสุกจะจม
แป้งมันสำปะหลังทำมาจากหัวมันสำปะหลัง มีลักษณะเป็นผงสีขาว จับผิวสัมผัสของแป้งจะเนียนและลื่นมือ นิยมนำมาผสมกับอาหารที่ต้องการความเหนียวหนืดและใส ในการทำขนมหวานไทย เช่น ขนมมันสำปะหลัง ขนมชั้น หรือขนมฟักทองครับ และนี่ก็คือหน้าตาของขนมมันสำปะหลังนะครับโอ้โหหน้าตาดีมากเหมือนคนทำเลยพี่กัน
โอเคครับ ครับผม โอเคใช่ครับใช่
อร่อยด้วยไหมฮะ
อร่อยด้วยครับเดี๋ยวน้องเบสลองชิมได้เลยครับผม
ชิมนะชิม
ครับผม
ไม่ได้เลยนะ มาทำเองกับมือทั้งที
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอเคครับ
หน้าตาดีอร่อย
อร่อย
ได้เลยนะฮะและนี่ก็คือขนมมันนะครับที่มีส่วนผสมของแป้งมันสำปะหลังด้วยซึ่งทำให้เกิดความเหนียวเหมือนเมื่อกี้เราบอกกันนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับใช่ครับ
แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าเจ้าแป้งมันสำปะหลังเนี่ยมันมีกระบวนการผลิตยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับพี่กันสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมเอากลับบ้านนะฮะ
ครับได้ครับเดี๋ยวห่อให้ทีมงานครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามดูกันนะครับว่ากระบวนการผลิตแป้งมันสำปะหลังครับจากมันแบบนี้ไปสู่แป้งที่เป็นมันสำปะหลังเขามีกระบวนการผลิตอย่างไรนะครับรวมไปถึงใช้พลังงานอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ไปพี่เรากินกันต่อ
ช่วงเกร็ดเล็กพลังงาน จากความสำเร็จของกิจกรรมให้ความรู้ด้านพลังงานกับประชาชนที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปลายปีที่ผ่านมา กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน จึงเดินหน้าจัดงานมหกรรมพลังงานแก้จนคนตามรอยพ่อครั้งที่ 2 ณ โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามแนวพระราชดำริ ศูนย์ศาสตร์พระราชา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ในการจัดงานในวันนี้นะครับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้มาให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชน และก็ทางชาวบ้านทั้งหลายนะครับ ให้เรียนรู้ถึงการใช้พลังงานทดแทนที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับ เพื่อจะได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนของตัวเอง และก็บางส่วนอาจจะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดเป็นรายได้สร้างความมั่นคงในชีวิตได้ครับ
อันหนึ่ง กิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งภายใต้โครงการเผยแพร่องค์ความรู้ที่พผ.จัดร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน รวมถึงชุมชนทั่วประเทศ
ขับประหยัดก็ได้ประโยชน์ ลดค่าน้ำมันได้กว่า 10% ขับรถไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วางแผนก่อนการเดินทาง ทางเดียวกันไปด้วยกัน เติมน้ำมันให้ถูกประเภท มั่นใจเถอะจ่ายแพงกว่าทำไม แค่ประหยัดก็ได้ประโยชน์ รวมพลังคนไทย ลดใช้พลังงาน โดยกระทรวงพลังงาน สงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่า ถ้าเราช่วยกันปิดไฟคนละหนึ่งดวง แล้วเราจะได้อะไร แค่แต่ละบ้านช่วยกันปิดไฟหนึ่งดวง เป็นเวลา1วัน ประเทศเราจะประหยัดไปได้ 8.8 ล้านบาทต่อวัน หรือปีหนึ่งก็ 3,212 ล้านบาทต่อปี และถ้า 10 ปีล่ะ เอาเถอะ เอาเป็นว่าแค่ร่วมกันปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ แล้วเปลี่ยนมาใช้หลอด LED ประหยัดทั้งชาติ ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋า แค่ประหยัดก็ได้ประโยชน์ รวมพลังคนไทย ลดใช้พลังงาน โดยกระทรวงพลังงาน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่นะครับโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังลพบุรีสตาร์ชนะครับส่วนที่นี่จะมีอะไรน่าตื่นเต้นและน่าสนใจบ้างนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ไปเลย สวัสดีครับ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 
ไม่ไม่ไม่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอำนาจป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคขอรบกวนคุยด้วยนิดนึงนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณอำนาจแซ่เฮงนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทลพบุรีสตาร์ชนั่นเองครับหรือว่าคุณไบร์ท
ครับผม
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากผมไม่เคยเห็นแบบว่า <laughs> มันสำปะหลังแบบว่ากองมหึมาขนาดนี้มาก่อนเลยครับก่อนอื่นเนี่ยเมื่อมาถึงโรงงานมันสำปะหลังนะครับ
อ๋อ
ปกติมันสำปะหลังมันมีกี่ประเภทยังไงบ้างครับคุณไบร์ท
ส่วนใหญ่มันสำปะหลังมันจะมีหลายประเภทมากเลยครับส่วนพันธุ์มันเนี่ยมันแล้วแต่ชาวไร่จะชอบใจแบบไหนแล้วก็ไปเลือกปลูกเอาครับ
อ๋อ
ใช่คือทางโรงงานรับซื้อหมดครับ
โอเคแล้วปกติเวลาเราโอ้ผมเห็นเยอะขนาดเนี้ย ปกติปริมาณการผลิตของเราต่อวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็จะใช้มันสำปะหลังสดประมาณ1,000 ตันครับ ต่อหนึ่งวันใช่ครับ
1,000 ตัน นี่คือต่อวันเดียว
ครับต่อวันต่อ24 ชั่วโมงครับ
เยอะมากเลยนะฮะ จากมันหน้าตาอย่างเงี้ยคุณไบร์ทมันกลายไปเป็นผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์หน้าตายังไงได้บ้าง
แป้งมันสำปะหลัง
ก็จะเป็นแป้งมัน
ใช่ครับเป็นแป้งมันสำปะหลังที่โรงงานเราจะทำเป็นแป้งมันสำปะหลังครับก็ที่ถ้าเกิดว่าเรานึกไม่ออกก็เป็นแป้งที่เราใช้ทำราดหน้าในชีวิตประจำวัน
เขา ใช่ใช่ใช่
ราดหน้าบัวลอยอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วมันต้องผ่านกระบวนการแบบ เยอะไหมครับกว่าจะไปเป็นแป้งอย่างนั้น
กระบวนการก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับก็ concept ของมันก็คือว่าเรา purify ให้มันเหลือเฉพาะแป้งครับอะไรที่มันไม่ใช่แป้งเราจะแยกออกไป
อ๋อทำการแยกส่วนก่อน
ใช่ใช่
อ่า
ขั้นตอนแรกก็จะขึ้นตามรายการผลิตก็จะมีการล้างก่อน
ล้างให้ทำความสะอาด
washing ก็จะมีล้างใช่ล้างทำความสะอาดร่อนเปลือกแล้วเราก็มี chopper หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยเครื่องจักรหั่นชิ้นเล็กๆหลังจากนั้นเข้าลูกโม่ลูกโม่เป็น
chopper คือการหั่น
rasper อันนี้คือเป็นย่อยละเอียดเลย
ลูกโม่คือป่นมันเหรอครับ
ใช่ครับเป็นเหมือนฟันเลื่อนแล้วก็บดแล้วเป็นย่อยละเอียดเหมือนกะทิอะครับก็ เราก็จะทำการแยกในส่วนนั้นก็เหมือนกับคั้นน้ำกะทิอะครับ คั้นน้ำกะทิก็จะเป็นกากกากก็จะถูกแยกไป
อ๋อคือเป็นส่วนที่เป็นแห้งๆแยกออกจากส่วนที่เป็นของเหลว
น้ำกะทิ ใช่ ใช่ของเหลวก็จะเป็นน้ำแป้งน้ำแป้งนี่เราก็จะต้องแยกล้างน้ำแป้งอีกทีหนึ่ง
เอาไปล้างอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็จะค่อยๆล้าง ให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายพอมันบริสุทธิ์แล้วเนี่ย เราก็ทำการอบแห้งมัน
อ๋อก็คือจากน้ำเอาไปอบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
มันจึงกลายเป็นผงที่เราเห็น
ใช่ครับ
กากที่แยกไปตอนแรกที่แห้งๆนั้นไปทำอะไรต่อฮะ
กากที่แห้งนี้ก็จะใช้ในอุตสาหกรรมพวกอาหารสัตว์ต่อไปได้ครับ
สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ใช่ครับเลี้ยงวัวตากแห้งทำเป็นอาหารเม็ดสัตว์ได้หมด
โอ้น่าสนใจคุณไบร์ททีนี้เท่าที่ผมฟังอะครับมันเหมือนมีกระบวนการที่ต้องใช้น้ำเข้ามาในหลายๆขั้นตอน
ครับ ครับ
แล้วปกติเราใช้น้ำเนี่ยทั้งล้างตอนแรกตอนที่สองตอนที่สามตลอด ทั้งกระบวนการ
ตลอดครับส่วนใหญ่เป็นใช่ครับเป็น washing ครับ
แล้วพอเราจัดการเสร็จน้ำพวกนี้มันไปอยู่ที่ไหนครับ
น้ำส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผ่านการใช้ในรายผลิตแล้วก็จะเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไบโอแก๊สครับ ซึ่งใช่เราจะได้ตอนนี้เราจะได้ไบโอแก๊สมาใช้งานด้วยครับในโรงงาน
ไบโอแก๊ส คุณไบร์ทครับพูดถึงไบโอแก๊สผมสนใจมากเลยครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปชมที่ plant กันได้เลยครับ
ไปดูได้ด้วยเหรอครับ
ได้ครับ เชิญทางนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ก๊าซชีวภาพหรือไบโอแก๊สคือก๊าซที่เกิดจากการหมักย่อยสลายสารอินทรีย์ที่มีอยู่ในน้ำเสียและของเสียโดยอาศัยกลุ่มของจุลินทรีย์ชนิดไม่ใช้อากาศทำหน้าที่หมักย่อยสลายสารอินทรีย์ให้เปลี่ยนรูปเป็นก๊าซชีวภาพครับ ซึ่งที่นี่นำมาใช้เป็นพลังงานความร้อนเพื่อใช้ในกระบวนการอบแป้งนั่นเองครับ คุณไบร์ทครับแล้วบ่อหมักที่เราเห็นนี่มันขนาดใหญ่แค่ไหนครับ
อ๋อบ่อนี้ทั้งหมดเนื้อที่13ไร่ครับ
13 ไร่
ใช่ครับ
โอ้ยแบบว่า ไปถึงนู่นตรงนั้นเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตรงนี้ของเราบริเวณนี้มีทั้งหมดกี่บ่อแบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
แบ่งเป็น3บ่อหมัก บ่อหมักมีเทนครับแล้วก็จะมีบ่อหมักกรด1บ่อแล้วก็บ่อน้ำล้น1บ่ออยู่ข้างในนี้
โอ้โหเห็นมีหลายบ่อขนาดนี้แสดงว่ากระบวนการผลิตไบโอแก๊สหรือว่าก๊าซชีวภาพเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนหลายอย่างมากเหรอครับ
ก็ไม่ยุ่งยากซะทีเดียวครับก็เริ่มจากที่น้ำเสียจากโรงงานมาใช่ไหมครับก็จะเข้า
ครับ
sand trap ก่อนก็คือดักทรายก่อน
อ๋อคือแยกทรายออกจากน้ำเสีย
ใช่เพื่อไม่ให้ทรายเข้าไปกวนในระบบเนาะครับเนาะโอเคแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่บ่อแรกก็คือเป็นบ่อหมักกรดก่อนครับ
โอเค ครับ
คือถ้าจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ บ่อหมักกรดเนี่ยจะมีหน้าที่ย่อยสลาย เตรียมอาหารในน้ำเสียเป็นการเตรียมอาหารนะครับ
หืม เตรียมอาหาร
ให้ ใช่สำหรับ feed เข้าต่อในบ่อมีเทนให้เชื้อแบคทีเรียสามารถที่จะย่อยสลายมันได้ง่ายขึ้น
อ๋อเพราะว่ากระบวนการต้องมีแบคทีเรียชนิดเนี้ยเข้ามาร่วมด้วย
ใช่หลังจากนั้นก็เข้าบ่อมีเทน3บ่อที่เห็นด้านหลังนะครับก็จะ
ครับ
ใช้เวลาน้ำเข้ากับใช้เวลา เดินทางครับ HRT นะครับประมาณ
อืม
14 วันที่จะออกมา
โอ้คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยในการผลิต
ใช้
ไบโอแก๊ส 14วัน
น้ำวิ่งเข้าไปในบ่อเนี่ย 14 วันถึงจะออกมา
พี่ถามนิดนึงคุณไบร์ทตรงนี้เนี่ยพอเราได้ตัวไบโอแก๊สครับมันกลับเข้าไปช่วยในกระบวนการไหนของการผลิตแป้งมันสำปะหลังอะครับ
ที่เราเดินผ่านมาไม่รู้ว่าคุณเบสได้สังเกตหรือเปล่าเราจะมีกระบวนการอบแป้งถูกไหมครับ
ใช่ใช่เห็นละเครื่องที่มัน
ใช่ครับตัวที่กำเนิดความร้อนที่เป็นอบแป้ง
ถังใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับน่ะใช้จากไบโอแก๊สเนี่ยครับ
อ๋อคือตรงนี้วิ่งเข้าสู่ตรงนั้นเพื่อสร้างความร้อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จนทำให้เขาเรียกอะไรนะขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเป็นผงใช่ไหมครับ
ใช่ครับก่อนที่จะนำไปบรรจุก็คือว่าต้องอบแห้งก่อนก็คือใช้ในกระบวนการนั้นแหละครับ
ผง อ๋อ โอ้โหเรียกว่าสุดท้ายก็คือหมุนเวียนพลังงาน
ครับผม
ตรงนี้ประหยัดได้เยอะไหมครับ
ถ้าตีเป็นเม็ดเงินเดือนหนึ่งก็น่าจะเป็นหลัก 3-4 ล้านได้ครับ
ฮะเป็นล้านเลยเหรอครับ
ครับผม
ประหยัดจากบ่อหมักเนี่ย
ครับผม
เวลาเราพูดถึงข้อดีของการ เรียกว่าสร้างพลังงานทดแทนแบบไบโอแก๊สเนี่ย
ครับ
ทางในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเราได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ได้ประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราใช้ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไบโอแก๊สเนี่ยครับสิ่งที่เราได้คือพลังงานเนาะพลังงานทดแทนลดต้นทุนการผลิตลงไปนี่เป็นข้อดีสำหรับผมอยู่แล้วสองรูปลักษณ์ขององค์กรก็ดีขึ้นภาพลักษณ์
ครับ อืม
ด้านการเกี่ยวว่าเข้าสู่ อุตสาหกรรมแบบสีเขียวใช่ไหมครับใช้ใช่ใช่
ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอืม
แล้วก็ สำหรับ ชุมชนที่เขาได้จากผมก็คือว่าน้ำเสียของเราเนี่ยมีกลิ่นที่ลดลงมาก
อืม
เพราะการบำบัดแบบนี้มันมีประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียอย่างมากครับแล้วก็ น้ำที่ผ่านระบบบำบัดแล้วเนี่ย เกษตรกรรอบๆโรงงานยังสามารถที่จะมาขออนุญาตสูบนำไปใช้รถ
อ๋อเราก็สามารถแจกจ่ายเขาก็มาใช้ได้ด้วย
ทำเกษตรกรต่อได้ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยตื่นเต้นมากทั้งโรงงานทั้งบ่อหมักแบบนี้นะครับ
ครับ
เอาล่ะก็ อยากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณไบร์ทนะฮะที่วันนี้ได้นำเรื่องราวดีๆแล้วก็ความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆให้เราได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็เห็นว่าทุกคนกำลังใส่ใจในเรื่องนี้กันมากขึ้นด้วย
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
น้ำเสียจากอุตสาหกรรมการเกษตรส่วนใหญ่เป็นน้ำเสียประเภทอินทรีย์ครับและจำเป็นต้องบำบัดโดยระบบชีวภาพซึ่งแบ่งเป็นแบบใช้อากาศและไม่ใช้อากาศ ในส่วนของการบำบัดโดยไม่ใช้อากาศนั้นจะมีผลิตผลพลอยได้เป็นก๊าซชีวภาพครับ ซึ่งมีองค์ประกอบหลักก็คือมีก๊าซมีเทนในปริมาณต่างๆขึ้นอยู่กับลักษณะน้ำเสียนั้นๆ ก๊าซมีเทนนี้สามารถติดไฟได้ดังนั้นจึงสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้นั่นเองครับก็จะสามารถลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงในเชิงพาณิชย์เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้มีประโยชน์และลดปัญหามลภาวะได้อีกด้วยครับ ในกระบวนการผลิตก๊าซชีวภาพนั้นต้องมีระบบความปลอดภัยที่ดีครับ ซึ่งนั่นก็คือ burner เป็น safety ป้องกันไฟย้อนกลับ เพื่อไม่ให้เกิดการระเบิด ซึ่งเป็นอันตรายต่อโรงงานได้ รวมทั้ง biogas flare เป็นชุดเผาทิ้งก๊าซชีวภาพส่วนเกิน ถือเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัย ที่ช่วยในการระบายก๊าซชีวภาพส่วนเกินทิ้ง เพื่อไม่ให้ความดันภายในระบบก๊าซชีวภาพ เกินค่ามาตรฐานของระบบ ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อระบบก๊าซชีวภาพ โดยเฉพาะการฉีกขาดของอุปกรณ์เก็บกักก๊าซ อีกทั้งยังช่วยป้องกันการปล่อยก๊าซมีเทน สู่บรรยากาศโดยตรงครับ เราได้เห็นกระบวนการและประโยชน์ที่ได้รับจากการผลิตก๊าซชีวภาพนี้กันไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะลงไปที่พื้นที่เพื่อไปคุยกับชาวบ้านจริง ๆ นะครับว่าเขาได้รับผลดีอะไรบ้างครับ จากการที่โรงงานได้มีวิธีการจัดการกับของเสียที่มีประสิทธิภาพนี้ครับ
ช่วง รู้ทันเรื่องพลังงาน หากท่านกำลังจะเป็นเจ้าของอาคารที่มีพื้นที่ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไป ต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะกระทรวงพลังงานกำลังเสนอให้กระทรวงมหาดไทยประกาศให้อาคารขนาดพื้นที่ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไป ที่จะสร้างใหม่จะต้องเป็นอาคารที่มีการใช้พลังงานลดลงอย่างน้อย 20% เมื่อเทียบกับอาคารแบบเก่าที่มีขนาดพื้นที่เท่ากัน ฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะจริงๆ เรื่องนี้นักออกแบบอาคารเขาทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีอยู่หลายวิธีการให้เลือก ทั้งการออกแบบตัวอาคาร การเลือกใช้กระจก การมีฉนวนในจุดที่เหมาะสม รวมไปถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ให้แสงสว่าง และอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลต่อต้นทุนการก่อสร้างโดยรวมเพียงเล็กน้อย และเมื่อเทียบกับค่าไฟฟ้าที่ประหยัดได้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ และหากเราได้มีโอกาสไปอยู่อาศัยหรือทำงานในอาคารเหล่านี้จริงๆ ก็ต้องช่วยกันใช้ไฟอย่างประหยัดด้วยนะคะ อาคารเหล่านี้จะได้เป็นอาคารอนุรักษ์พลังงานอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
ผมกลับบ้านมาวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลง ชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยดูมีความสุข เราทำก๊าซชีวภาพจากของเสียและมูลสัตว์ เรามีไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ใช้กันเองอย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอก กลับบ้านครั้งนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
มีพลังงานมีความสุข กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
ประเทศไทยในวันหน้า บ้านทุกหลังผลิตไฟฟ้าได้เองจากพลังงานแสงอาทิตย์ เรามีเชื้อเพลิงทดแทนที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยมีแต่คนอิจฉา เพราะผลิตพลังงานใช้เองไม่ต้องนำเข้า คนไทยทุกคนมีแต่รอยยิ้ม เรามองถึงอนาคตของพลังงานไทย เพื่อพลังงานที่ยั่งยืนให้ประเทศไทยมีพลังงานใช้อย่างพอเพียง กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
แน่นอนนะครับว่านอกจากการผลิตก๊าซชีวภาพเนี่ยจะส่งผลดีกับทางโรงงานแล้วนะครับ กับชุมชนก็ได้ผลดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านรองนายกอบตนะครับ อยู่กับเราตรงนี้ท่านรองวิรัตนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามท่านรองกันดีกว่าครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ในแปลงของมันสำปะหลังเลย
ใช่ครับผม
ปกติพื้นที่ของตำบลเราเนี่ยครับเรามีการสนับสนุนในการปลูกมันสำปะหลังมากน้อยยังไงครับ
คือเรามีทั้งหน่วยงานภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะฮะที่มาให้ความรู้กับชาวบ้าน เรื่องการใช้ปุ๋ย
ครับ
การใช้ สารเคมี การลดใช้สารเคมีอะไร เราส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มา ปลูกมันตามหลักวิชาการที่ถูกต้องครับ
นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็หันมาปลูกมันสำปะหลังกันมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถสร้างผลผลิตได้อย่างดีด้วย
ครับผม
แล้วทีนี้พอมีส่วนของโรงงานครับที่เข้ามาในเรื่องการบำบัดน้ำเสีย จนสามารถที่จะผลิตเป็น ก๊าซได้เนี่ยอันนี้ส่งผลดีกับชุมชนยังไงบ้างไหมครับ
ก็ชาวบ้านก็จะสามารถนำน้ำที่เป็นน้ำเสียของโรงงานเนี่ยนะฮะมาลดต้นมัน ลดต้นอ้อย แล้วก็ลดต้นมันน้ำที่มันจะมีปุ๋ย
ครับ
เขาก็สามารถที่จะลดต้นทุนการ ผลิตโดยการลดปริมาณการใช้ปุ๋ยได้เยอะ และที่สำคัญก็คือส่งกลิ่น นี้จะลดน้อยลงไป เยอะมากเลยครับเดี๋ยวนี้
มากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รวมถึงคุณภาพของน้ำที่นำมาใช้ก็ดีมากด้วย
ดีครับ ต้นมันนี่ก็จะเขียว ดีมากเลย
โอ้สังเกตได้ชัดเจนเลยครับท่านนี่คือแบบใบแบบ
ใช่ครับ
ใหญ่ดูแบบว่าแข็งแรงมากเลยคุณผู้ชมครับและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของโรงงานต้นแบบนะครับที่ได้ใส่ใจแล้วก็รู้คุณค่าของการใช้พลังงานได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับไม่เป็นแค่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบกิจการเท่านั้นแต่ว่าชุมชนรอบข้างครับก็สามารถได้รับประโยชน์ไปได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
แรกๆเลยนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นกลิ่นจากโรงงานไอ้เขาก็บอกว่าห้องน้ำบ้านพี่ทำไมไม่สูบมั่งเหม็นจังทีนี้เอาไปมาโอ้ยโรงแป้ง <laughs> ทีนี้แต่นี่ไม่มีแล้วจ้ะ ดี
ที่ไร่พี่ได้เอาน้ำที่บ่อน้ำเสียมาปลูกมันค่ะ ปลูกทุกปีมันก็ดีเนี่ยมันก็เขียวสดแล้วก็มันส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยมันจะลดต้นทุนดินมันก็ไม่เนี่ยมันก็ผิดจากแปลงนู้นแปลงนู้นบ่อน้ำฝนอันนี้เป็นน้ำบ่อบำบัดดินมันก็จะฟูๆเนี่ยมันเหมือนมันเขาจะมีกรดอะไรให้ก็ไม่รู้นะเนี่ยถือว่าช่วยเกษตรกรได้ อีกอันดับหนึ่งนะคะสำหรับชาวเกษตรกรที่ไม่มีเงินซื้อปุ๋ย
ก๊าซชีวภาพนี้นะครับถือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะช่วยกำจัดของเสียได้แล้วก็ยังสามารถช่วยผู้ประกอบการนั้นลดต้นทุนครับให้กับโรงงานอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีอีกด้วยรวมทั้งยังสามารถลดกลิ่นเหม็นนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบในการรบกวนกับพื้นที่ใกล้เคียงได้อีกด้วยล่ะครับ และนี่คือดีๆมีพลังงานของเรานะครับในสัปดาห์นี้ยังไงสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วละครับเดี๋ยวพวกเราทุกคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย